ครับอาจารย์ทำพิธีแล้ว
ทำพิธีแล้วเงียบๆเลย
เป็นยังไงเป็นตาออกบ่
บ่นิ่งเด้อครับท่านผู้ชมนะ
สี่ห้าชัดแฮงว่ะ
สิบเก้าสิบแปด แปดสิบเก้า สวัสดีทักทายครับผมวันนี้ผม นะอาจารย์ล้ำนะครับวันนี้มาที่ต้นจบกโพ เงินล้านเขาว่านะ เงินล้าน นะครับอยู่ที่นี่นะครับ ซุ่ม ซุ่มนะครับ ไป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  เขาบอกว่าแม่นนะครับสี่งวดติดแล้วนะที่นี่ นี่กำลังเขากำลังมาพระอ้อมกำลังตาก
แม่นแบบโอ้โหเหมือนพายุเลย นั่นนะ
ให้อยู่ตรงนี้เนาะ ท่านผู้ชมครับต้นจบก
อาจารย์ ได้เลขแล้ว
อาจารย์ได้เลขแล้ว งวดที่แล้วนี่หกหนึ่งนะครับ มันงามเนาะมีประชาชนรอ เป็นยังไงแน่เนาะอาจารย์ เพิ่นว่าจังไดแน่มีหยังแน่บ่ ฮะ ว่าจังใดเนี่ยครับ มาหยังกัน
ถามว่าว่าหยังมาสั่นนี่ล่ะ
บ่
มามาขอตัวเดียว
อ๋อลูก
สองตัวสามตัว
ครับลูกหลานก็บ่ได้มาหยังเนาะก็มาขอโชคขอลาภเนาะก็อยู่นี่มาโดน บ่มีหยังขัดสองตัวให้โชคลูกหลานแน่ มีซื้อมีหยังบ่ เพิ่นอยู่จังได
ตัวมีเนี่ยมันหลายคนครับ
หลายคน อยู่เป็นครอบครัวบ่ครับเป็น
ที่หาคน
อู้
อยู่ครอบครัวใหญ่เลย
ครอบครัวใหญ่เลย
อยู่สี่ห้า
เพิ่นพอสิแบ่งปันโชคลาภให้ลูกหลานได้บ่ถามเพิ่นเพิ่นให้จังได
สองตัวมาสี่หาเลยครับ
หืม
สี่หา
คืออุอันเตรียมพิมพ์
สี่หาครับ
เออเออ
สี่ห้า สี่ห้า
เอาสองตัวมันเพิ่นบอกเองบ่ครับ
ผมเห็นมันขึ้นมาเลยครับ
โอ้มันขึ้นมาเลย
ขึ้นสีแดงขึ้นโพขึ้นมาเลย
ครับโผล่ขึ้นมาเลย
ครับ
มองเห็นตัวเลขลอยขึ้นมาเลย
ตัวเลขเลยครับสี่หางามเลย
โอ้
ลอยลอย
ไหนล่ะคุณพ่ออยู่ที่บ่
นี่อายุต้นหนาผม
สี่ สีแดงลอยขึ้นมา
ที่ใหม่
อ๋อ ได้ยินบ่ล่ะยาย ได้ยินอยู่
บ่ได้สามตัวบ่อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่สัมผัสอยู่ เอาชัดๆเอาเข่งๆเด้องวดนี้เด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวลูกหลานก็สิมา เพิ่นอยู่นี่เพิ่นกินเนื้อกินหยังบ่คือจะมักแต่ผลไม้รากไม้กัน
ผลไม้ครับ
บ่ อ๋อผลไม้เนาะครับ
ทำไมเมื่อกี้ถามหาเขา
อืม
ถ้าอยากกินเขาเข้ามาไม่ได้เอาเขาให้
อืม
คือผมบอก ไปอยู่นี่มันศูนย์นะ
เอาน้ำไปหยาดให้เพิ่นในวัน
ที่นี่ผมมีสี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
สี่
สี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
สี่ศูนย์เจ็ด
ครับที่นี่ได้สี่ศูนย์เจ็ด
เห็นตัวไหนนะพ่อ
เห็น นี่นะครับเห็นตัวเลขเลยครับ
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดกับสี่ห้า
ครับสี่ห้าครับ
ห้าเอาพิมพ์พิมพ์พิมพ์
สี่ห้ากับตัวบักใหญ่เลยครับ
ซอยกันพิมพ์ครับ
สี่ห้าตัวใหญ่
เสียงลมแรงครับผมเสียงลมแรงครับ
สี่ห้าตัว
เดี๋ยวผมขอตะโกนบอกกันหน่อยหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดกับสี่ห้า
สี่ศูนย์เจ็ดกับสี่ห้าใครดูอยู่พิมพ์กันเข้า
พิมพ์ก่อน
อืม
พิมพ์ก่อนได้จะลืม
สาธุนะ
เพิ่นให้
สี่ห้าเราครับ
สี่ห้าแล้วก็
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ห้า ตัวใหญ่เลยนะครับ
ท้ายด้วยสาม
อืม
สี่
ใครอยากรวยก่อน
ว่าเอ้า
พิมพ์ก่อน
พออันนี้ละละสัมผัสได้แล้วเบิ่งเพิ่นจะซี่ให้เบิ่งเลยเอาชัดๆพี่น้องใดใดบ่เบิ่งกันได้อยู่ดอกเอาไป บ่
นี่สี่ ครับสี่นี่ห้า
มีสี่มีห้า
อ
ตัวบักืไงครับ
ม
เอาใครพิมพ์สี่ห้าก่อนมีโชคก่อนตามด้วยสาธุ
มันขึ้นให้เห็นเลยเนาะ
ครับเห็นเลย
โอ้ชัดอยู่เห็นเลยเห็นชัดอยู่
นี่สี่นี่ห้าครับ
เออให้ท่านผู้ชมอยากเบิ่งเองกะเดี๋ยวให้อาจารย์ออกมาก่อนกะ ไปเบิ่งก็ได้
สี่ห้าชัดเลย
สี่ห้า
สี่ศูนย์เจ็ด
กับสี่ศูนย์เจ็ดเนาะ
สี่ห้า
สี่ห้าสี่ศูนย์
ฟังทั้งพุ่นดี มนุษย์เขียนไว้เป็นยังไงเป็นตะออกบ่
มือก็บ่ บ่นิ่งเด้อครับท่านผู้ชมนะ
สี่ห้าชัดแห้งว่ะ
อื
สี่ห้าสัตว์แห่ง
สี่
ม
โอ้นั่น
สี่ชัดอยู่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผม อยากเห็นชัดๆต้องมาทางนี้
นี่เลขสี่
ยายเป็นมาจังไดยาย
ของยายสวยมองเห็นนี่เป็น สี่เนาะนะครับท่านผู้ชม สี่ที่มองเห็นในต้น ไอ้คนเคาะเนี่ยบอกว่าเคาะได้สองหกสี่
ไอ้ต้นนั้นมาเปรียบ
สิบเก้าสิบแปด สิบแปดสิบเก้า
พอนับสอง
สิบเก้าคน
อาจารย์ทำพิธีแล
ทำไปทีละเพื่อน้เพื่อนเลย
ว
สิบแปด